กรดไหลย้อนทั่วไปและกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดใครที่เคยเป็นเนี่ยจะรู้ว่ามันทรมานแค่ไหนนะคะ ซึ่งวินาเป็นทั้งสองแบบนะคะ แล้วก็ตอนนี้หายเป็นปกติแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะว่าอาการต่างกันยังไงนะคะ วันนี้วินามีวิธีที่เพื่อนๆจะสังเกตมาฝากค่ะ กรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะจะมีปัญหานะคะแล้วก็จะมีความอันตรายเสี่ยงเป็นมะเร็งนะคะในกล่องเสียงนะคะได้เยอะกว่านะคะเพราะว่าการที่กรดนะคะกัดกล่องเสียงของเรานะคะบริเวณเนื้อเยื่อบริเวณนี้จะมีความอ่อนโยนมีความบางกว่าเนื้อเยื่อบริเวณในลำไส้หรือหลอดอาหารนะคะซึ่งจะทำให้เป็นมะเร็งได้ง่ายขึ้นนะคะและตอนนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าความต่างซึ่งบางคนเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะแต่ไม่มีอาการนะคะไม่มีอาการที่ชัดเจนเราจะมาดูอาการที่ต่างกันนะคะระหว่างกรดไหลย้อนแบบธรรมดานะคะที่เพื่อนๆเป็นแสบหน้าอกนะคะหรือว่ากรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะเราจะมาดูความแตกต่างแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากรู้นะคะว่าเอ๊ะจริงๆเราเป็นหรือเปล่านะคะเพื่อนๆสามารถที่จะไปทำวิธีทดสอบนะคะวิธีทดสอบกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะคะใช้เวลาแค่ห้านาทีเพื่อนๆก็จะรู้ด้วยตัวเองนะคะว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะคะซึ่งวิธีทดสอบในนี้นะคะก็เป็นวิธีทดสอบที่ใช้จริงในสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวเรามาดูลักษณะทั่วไปนะคะของกรดไหลย้อนแบบธรรมดานะคะหรือว่า จี อี อาร์ ดี นะคะแล้วก็กรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะหรือว่า แอล พี อาร์ นะคะซึ่งวินาก็เป็นทั้งสองแบบนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่กำลังสงสัยอยู่นะคะก็สามารถที่จะดูได้นะคะตรงนี้ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะสำหรับคะแนนนะคะคือคะแนนสี่คะแนนเนี่ยจะเป็นคะแนนที่บอกกันเด่นชัดนะคะว่าคุณเป็นกรดไหลย้อนปกติหรือว่าคุณเป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะอาการทั่วไปอย่างที่หนึ่งก็คือแสบหน้าอกนะคะมีการสำรอกนะคะคล้ายๆแบบเหมือนกินอะไรไปแล้วมันแหวะขึ้นมาเหมือนเด็กแหวะนมแบบนี้นะคะหรือแบบเลอขึ้นมานะคะสำหรับกรดไหลย้อนแบบปกตินะคะก็จะมีคะแนนสี่นะคะซึ่งถือว่าเป็นคะแนนที่สูงสุดนะคะมีอาการเด่นชัดแต่สำหรับคนที่มีกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะจะการแค่หนึ่งนะคะซึ่งอาการไม่ชัดเจนนะคะสำหรับเสียงแหบนะคะไอแล้วก็มีเสมหะติดอยู่ในคอนะคะหรือว่ามีน้ำมูกแบบไหลลงในคอตลอดและบางคนอาจจะมีกลิ่นปากด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนแบบปกตินะคะจะมีอาการเปอร์เซ็นต์หรือว่าคะแนนเนี่ยแค่หนึ่งนะคะแล้วก็คนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะจะมีอาการรุนแรงถึงระดับสี่ค่ะและความแตกต่างข้อต่อไปนะคะเมื่อเรามาดูผลตรวจนะคะการตรวจเนี่ยสำหรับมีการกัดกร่อนนะคะมีความผิดปกติในหลอดอาหารนะคะถ้าเกิดใครที่เป็นกรดไหลย้อนแบบปกตินะคะจะมีระดับความ รุนแรงนะคะ สาม นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะ จะมีคะแนนแค่ หนึ่ง คะแนนนะคะ ซึ่งไม่ชัดเจนในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดค่าผิดปกติของกรดไหลย้อนในหลอดอาหารนะคะ สำหรับคนที่มีกรดไหลย้อนแบบปกตินะคะ ก็จะมี สี่ คะแนนนะคะ ซึ่งเป็นคะแนนที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะ จะอยู่ที่ สอง นะคะ ซึ่งกลางๆนะคะ ไม่ชัดเจนนะคะ บอกแล้วนะคะว่ากรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงเนี่ย มันจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้นะคะ ต้องไปทดสอบดูนะคะว่าตัวเองเนี่ย เป็นจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ค่าความผิดปกติของกรดไหลย้อนในคอหอย กล่องเสียง คนที่เป็นกรดไหลย้อนปกตินะคะ จะมีความรุนแรงแค่หนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงเนี่ย แน่นอนนะคะว่าจะมีความรุนแรง สี่ คะแนนซึ่งสูงสุดค่ะ และต่อไปนะคะ แสบหน้าอกนะคะ หลอดอาหารมีการบีบเกร็งนะคะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนแบบปกตินะคะ จะมีระดับคะแนนนะคะ อยู่ที่ระดับ สาม นะคะ เกือบ สี่ นะคะ แต่คนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงเนี่ย พวกแสบหน้าอกเนี่ย จะมีอาการแค่ หนึ่ง คะแนนค่ะ และผลการตรวจนะคะ ความปกติของกรดไหลย้อนในหลอดอาหารนะคะ ซึ่งไม่ลดลงหลังจากที่เราทานอาหารผ่านไปในระยะหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่กรดก็จะลดลงนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ แบบปกตินะคะ กรดในหลอดอาหารจะไม่ลดลง ซึ่งมีระดับ สี่ นะคะ แล้วคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงเนี่ย ก็จะเลขก็จะอยู่แค่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ ความแตกต่างนะคะในการเกิดกรดนะคะ สำหรับท่าที่เกิดนะคะ คือทำท่าไหนแล้วมันจะเกิดนะคะ คนที่นอนหงายกลางคืนนะคะ แล้วรู้สึกมีกรดขึ้นมาเนี่ย ก็คือ จะเป็นคนที่มีกรดไหลย้อนแบบปกตินะคะ คืออยู่ที่ตัวเลขสี่นะคะ ซึ่งต่างจากคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงเนี่ย เวลานอนหงายตอนกลางคืนนะคะ จะมีความรุนแรงในการที่กดขึ้นมาเนี่ยแค่หนึ่งเองค่ะ และท่าต่อไปนะคะ ท่านั่งท่ายืนในการใช้ชีวิตปกติประจำวันนะคะ ถ้าเกิดคนที่เป็นกรดไหลย้อนธรรมดานะคะ จะมีความรุนแรงอยู่แค่หนึ่งนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะ จะมีความรุนแรงคะแนนอยู่ที่สี่คะแนนค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะ สามารถที่จะมีกรดขึ้นมาได้ในระหว่างวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยืนการนั่งนะคะ หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันปกตินะคะ กรดก็จะขึ้นมาที่คอหอยนะคะ หรือกล่องเสียง หรือขึ้นมาที่ปากนะคะ ได้ตลอดเวลานั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ อาการที่จะเกิดนะคะ ในขณะที่นอนนั่งหรือยืนนะคะ คือรวมๆกันนะคะ ถ้าเกิดคนที่เป็นกรดไหลย้อนธรรมดาเนี่ย คะแนนจะอยู่ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงเนี่ย สามารถเกิดได้ตลอดนะคะ ซึ่งคะแนนอยู่ที่ สาม คะแนนค่ะ และต่อไปความแตกต่างในการรักษานะคะ การที่เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตและการรับประทานอาหารนะคะกรดไหลย้อนทั้งสองแบบนะคะจะมีคะแนนเท่ากันนะคะคือสามคะแนนซึ่งการเปลี่ยนแปลงการรับประทานอาหารและการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะทำให้กรดไหลย้อนทั้งสองประเภทดีขึ้นนะคะแล้วก็ถึงกับหายเลยนะคะถ้าอาการดีขึ้นถ้าเกิดใช้ยาลดกรดนะคะหนึ่งครั้งต่อวันนะคะได้ผลสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนประเภทปกตินะคะอยู่ที่สามคะแนนนะคะก็คือได้ผลค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงเนี่ยจะได้แค่หนึ่งคะแนนซึ่งถือว่า ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดใช้ยาลดกรดสองครั้งต่อวันนะคะคนที่เป็นกรดไหลย้อนแบบปกตินะคะก็จะอยู่คะแนนที่สามนะคะซึ่งได้ผลค่อนข้างดีแต่ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนกัดกล่องเสียงนะคะก็จะอยู่ที่สองคะแนนซึ่งดีขึ้นมาหน่อยนะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ได้ผลเท่าที่น่าพอใจค่ะซึ่งถ้าเกิดใครที่ใช้ยาลดกรดบ่อยๆนะคะจะทำให้แบคทีเรียนะคะทำลายแบคทีเรียในกระเพาะอาหารของเรานะคะทำให้มีร่างกายอ่อนแอนะคะแล้วก็กระเพาะลำไส้รั่วนะคะรวมถึงอาจจะทำให้เกิด โรคต่างๆตามมานะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารได้เพียงพอซึ่งจะทำให้ร่างกายเพื่อนอ่อนแอนะคะทุกวันนี้วินาก็ไม่ต้องทานแล้วนะคะไอ้พวกยาลดกรดลดกรดนะคะและนี่ก็เป็นความต่างนะคะของกรดไหลย้อนที่กัดกล่องเสียงนะคะแล้วกรดไหลย้อนแบบปกตินะคะวินาอยากให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะแล้วกลับมาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ